สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคิดถึงทุกคนนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ก็กินข้าวกับซูชินะคะแล้วก็อ่าก็มีผลไม้นะคะทุกคนค่ะคิดถึงทุกคนนะคะไม่เจอกันสองวันงานยุ่งมากเลยนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้อยู่ที่บ้านนะคะช่วงนี้ยุคโควิดเราไม่ได้ไปกินที่ข้างนอกนะคะเราก็สั่งมากินที่บ้านนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ถามหานะคะในช่องอ่าของอาย่านะคะแล้วก็ มา ส่งข้อความมาถามนะคะว่าไม่สบายหรือเปล่านะคะอาย่าก็สบายดีนะคะแล้วก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะคิดถึงเหมือนเดิมพรุ่งนี้เจอกันนะคะวันนี้ก็ไปธุระที่อำเภอนะคะก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์สองวันแล้วนะคะไม่ได้หายไปไหนเด้อทุกคนค่ะไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ที่เดิม <laughs> ยังคิดถึงเหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะก็วันนี้ก็ถ่ายคลิปสั้นๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะก็ หวังว่ายังรักและคิดถึงห่วงใยกันเหมือนเดิมเนาะนะคะก็เราก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยกันนะคะวันนี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าลุงกับป้านะคะไปที่วังเยี่ยมนะคะก็ได้มอบเงินให้ปู่กับย่านะคะมอบเงินให้ปู่กับย่าแล้วก็ ซื้อของเล็กๆน้อยๆให้นะคะเราก็เห็นบรรยากาศแห่งความสุขนะคะที่ลุงพลป้าแตนแกไปวังเยี่ยมแต่ถ้าแกไปอยู่วังเยี่ยมได้ตลอดเลยก็คงดีนะคะออกหนีจากหมู่บ้านสี่กอไปโลดเด้อไปอยู่วังเยี่ยมก็คือสิดีกว่านี้นะคะทุกคนคะสำหรับวันนี้เราก็ มาทักทายพูดคุยกันนิดหน่อยนะคะพร้อมกับ จะมากินข้าวด้วยกันนะคะก็ ดื่มไวน์นะคะไหลเลือดไหลล่มเด้ออายากดื่มไวน์นิดนึงนะคะแล้วก็มากินซูชิด้วยกันนะคะทุกคนคะพร้อมกับไก่ทอดนะคะ ก็ทานข้าวด้วยกันนะคะสำหรับเย็นนี้ส่วนน้องไคโตะก็หลับไปแล้วนะคะน้องหลับหลับแบบท่าสบายมากๆเลยนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยกันเสมอไปนะคะตลอดไปเนาะยืนหนึ่งเคียงข้างลุงพลป้าแตนสำหรับวันนี้เราก็อ่า อาญาก็ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆนะคะมาฝาก เอฟ ซี นะคะวันนี้ก็อยู่แดนซามูไรนะคะอยู่แดนปลาดิบเราก็กินปลาดิบนะคะนี่ไงแซลมอนก็มีนะคะอ่าหมึกก็มีนะคะมากุโร่ก็มีนะคะทุกคนคะมาทานข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ กินของดิบบ่แม่นผีปอบบ่แม่นผีเป่าเด้อค่ะ ไม่ใช่ผีปอบและก็ไม่ใช่ผีเป้านะคะ กินกินอาหารดิบแต่ก็ไม่มีพยาธิเด้อค่ะทุกคนคะอืมโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาบรรยากาศนะคะที่ญี่ปุ่นมาฝากนะคะ <laughs> สำหรับอาหารเย็นนี้ค่ะทุกคนคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาญาบายสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ